เอ้ย
Jag måste borsta tänderna.
โอ้ย ไปแปรงฟันดีๆไว้จะได้ไป ไป ไปฟุตบอลแล้วก็ เลิกกี่โมง
Fyra. Spansk.
เอ้ย ไปลิกเกจิน เหมือนได้กลิ่น summer ยังไงอย่างนั้นเลยทุกคนอากาศดีมาก เช้าเนี่ย แบบก็ยังเป็นน้ำแข็งแบบถนนหนทางก็ยังแบบ หนาวอยู่เนาะเช้าเช้า กลางวันมาอากาศดีมากทุกคน ถ้าติดว่าไม่ลมนะ ก็คือแบบ เย็นแบบสบายอะ่ะ เออ นะทุกคน อันนี้คือช่วงบ่ายๆนะ <laughs> ช่วงบ่ายทุกคน เออ ราวๆบ่ายสอง เนี่ย สวยงาม หิมะคงไม่มาแล้วจ้ะ แสงแดดมานะ ปีนี้น่าจะเร็วอ่ะ ฤดู มันเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วไงทุกคน เดือนมีนาเนาะ ก็ไม่น่าจะเห็นหิมะแล้วจ้ะ เออ แต่จะเห็นเป็น เอ่อ พวกหญ้านี่จะมาก่อนเขียวๆอ่ะ จะมาก่อน เออ จ้ะทุกคนลงครัวอีกจ้ะ ยาวไปแม่ เออต้องกินเนาะพี่น้องเนาะนั่นละคนเฮ็ดกับยาจมจ้ะ <laughs> คือไม่ได้บ่นหรอกเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ ไม่ไม่ชอบแบบบ่นอะไรที่แบบว่า ในสิ่งที่เราทำ เวลาเหนื่อยก็บอกว่าเฮ้ยมื้อนี้เมื่อยแค่นั้นนะจ๊ะทุกคนคือบ่จมจ้ะบ่จมหั่นละทุกคนก็ ลงครัวกันอีกแล้วจ้ะแล้วก็ เป็นอีหยังเนาะมื้อนี้ง่ายๆสปาเกตตี้เนื้อซอสจ้ะ ก็เป็นเอ่อโบโลงเนสนั่นแหละโบโลงเนสเนื้อเนาะทุกคนก็ง่ายๆจ้ะใส่ลูกชิ้นไก่น้ำจ้ะ เออนั่นแหละอันนี้เป็นซอสสำเร็จจ้ะก็คือจะใช้ตัวนี้แล้วกินกับสปาเกตตี้เลยก็ได้เนาะแต่เราก็มาเพิ่มเนื้อบดจ้ะ หัวหอม เอ่อลูกชิ้นไก่มะเขือเทศอันนี้ก็เป็นเส้นสปาเกตตี้เลือกได้ตามชอบจ้ะ นี่ตามที่ตามที่บอกแล้วก็เกลือพริกไทยพริกไทยดำน้ำมันสำหรับผัดโอเคไปลงมือทำกันจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราผัดหัวหอมกันจ้ะ สไตล์ข่อยก็เฮ็ดง่ายๆนะจ้ะ วันนี้เนื้อค่อนข้างจะเยอะเนาะทุกคนเพราะว่าทำทั้งกินทั้งห่อ กินทั้งห่อ ผัดหัวหอมกันจ้ะ เนื้อปกติใช้แค่ครึ่งกิโลอันนี้ก็ ราวๆเจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมอ่ะเออประมาณนั้น เนื้อบด ผัดไปให้หอมจ้า ใส่เนื้อ เปิดหน้าต่างน้อยให้แม่เนี่ย ทั้งหมด แม่กินตำจะทำตำไทยวันเนี้ย ตัวเองกินสปาเกตตี้ไป ใส่ลูกชิ้นไก่ลงไปจ้ะ ใส่มะเขือเทศจ้ะ ผัดไปก่อนจ้ะ อ่ะคนเดี๋ยวจะปรุงรสอ่ะ นี่ซอสจ้ะใส่ลงไป เติมน้ำนิดนึง
อื้อหือ
ตักซอสมะเขือเทศด้วย ตะกี้ลืมให้ดู อุ้ยเสียดายมันจะออก เกลือ
อืม
ก็พริกไทย พริกไทยดำโอ้ย ก็คือดอกแมทมันบ่ออกลูก
คือดอก
อืม ต้องได้โขลกก่อนนะเนี่ย หมุนหมุนไป ได้แล้วจ้ะ ทำเยอะเลยซอส ก็ มีทั้งลูกชิ้นไก่แล้วก็เนื้อมันกินใส่ใส่ลูกชิ้นไก่นี่มันอร่อยบ่ เออเพิ่นหมักที่แบบมีลูกชิ้นไก่น้ำจ้ะ เออเราก็ดัดแปลงเอาจ้ะทุกคนจ้ะ ให้ลูกได้กิน ก็ แบ่งให้เล็กจ้ะ อันนี้อเล็กเดี๋ยวอเล็กกลับมากิน ก็ประมาณนี้ ใส่ถุง
ฮอนบ่
ห่อนยุ ห่อ
ก็เป็นห่อข้าวเหนียว
เออ ดีดใส่หัว ยิ่งเป็นเนื้ออยู่อ่ะ
อืม
อันนี้เป็นหนึ่งห่อข้าวหนึ่ง หนึ่งกิน ของหยองอันนี้ของพ่อเดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้ก่อนไม่รู้เขามาตอนไหนเหมือนกัน ก็นี่ของเขียบ ถ้าพ่อเขาจะห่อก็ คือทำซอสเผื่อแบบ
พอแล้ว
อเล็กแล้วก็พ่อห่อข้าวไง
ขอบคุณครับ
ก็คือเส้นเส้นนี่ก็แบบต้มเอาอีกได้เนาะเพราะว่าเนื้อยังเยอะอยู่ใช่ไหมล่ะ
อืม
เออต้มเส้นเอานะ เอ้าเขาบ่นจริงๆ เดี๋ยวเขาบอกว่าทำไมไม่เก็บถ้วยเก็บชาม เดี๋ยวเขาก็บ่นแมทแมทธิว ค่ะนี่
Voilà.
วอชูกูด
Ja, สบายดีทุกคนสบายดีไหมผมสบายดี
อีหลี
กินแล้ว กินไปหนึ่ง
<laughs> กินไปหนึ่งเออ
หนึ่งชิ้น
เออ แล้วทุกคนก็แม่ได้ตำไทยเนาะแล้วก็มีข้าวสวยเบิงลูกซ้ายหลาให้แม่กินข้าวหลายหลายได้พี่น้อง
เอา
<laughs> พูดเพื่อนได้
ก็ให้แมทธิวตักให้ ไม่ต้องไม่ต้องบ่น
อืม ถ้าแม่ถ้าเล็กตักมันให้ให้แม่หนึ่งทัพพี <laughs> อืม
อืม แมทธิวให้แม่กินอยู่
ความสุขเนาะ อืม
Jag kan mixa först.
อืม
Sen göra en.
อืม เพราะว่าเส้นมันจะไอ้นี่ติดกันแล้วมันนาน
อืมโอ้โหดูมันฮ้อน
ดูมันห่อน แมทธิวเขาเพิ่มชีสไปอีกนะทุกคน คือแม่ทำเยอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เอ่ออเล็กได้ห่อข้าวพ่อได้ห่อข้าวกระทะนั้นก็คือ ได้สี่กล่องเองนะแมทสี่ห้ากล่องอะ กระทะนั้นอะที่เหลือ
มันเยอะมากครับ
อืม เพราะว่าแม่ก็ขี้เกียจไงบางทีก็ไม่รู้จะทำอะไรให้ให้แมทธิวเออเออ ให้ให้ให้เขาห่อไงทุกคน ก็ทำเยอะๆอย่างนี้แหละ เส้นก็มีสปาเกตตี้ก็มีต้มเอาเองแล้วกัน <laughs> มันเป็นจะได้ลูก มันฝ้าวกินมันหิวเข่าเด้ อืม ไปบีบมันแรงไงลูก
ไม่บีบแรงหรอก
อืม
ไม่ได้แข็งแรงเฉยๆ
แข็งแรงเฉยๆว่าซ่าน
ก็กินยังไงก็ได้ทุกคน
แข็งแรงอีหยังเป็นเทิงหอบหืดเป็นเทิงแผ่แดดเป็นเทิงอันแผ่
ไม่ต้องบอก
<laughs> เออแต่ว่าแข็งแรงนั่นแหละร่างกายแข็งแรงนั่นแหละ
อืมเร็วแล้ว
เราไปฟุตบอลเอาอันนี้ไปหรือเปล่าไอ้
พืช
พ่นจมูกอะ
ไหน
เอาไปด้วย อืม
ได้แล้วทุกคน
อืม เห็นแมทธิวผู้เดียวด้วยจ้ามือนี้ข่อยซกมกขนาดเลย
สกมก
เออ
คืออะไรสกมก
Det er ikke noe pen.
Jeg er ikke pen.
Jeg snakker jeg om.
อ่าไม่ใช่
อ๋อ อืม
อ๋อโอเค ยังไม่ได้ชิมให้ทุกคนดูเลย
เดี๋ยวมันจะดีดใส่เสื้อลูกกัดไปเลย อืม
Trust me. นี่ทุกคน เอา
ไหนเส้นผมมันกระดิกบอ เส้นผมไม่กระดิกเลย
เอออืม
อืม อืม <laughs> สอบเป็นไงบ้างล่ะวันเนี้ย
คันก็เอาแล้ว
ติวตั้งสี่ทุ่มห้าทุ่มเมื่อคืน
คิดว่าทำได้ดีมากครับ
ทำได้ดีมากไอไอวิชาอังกฤษเหรอภาษาอังกฤษเหรออืม
อืม
แมทธิวเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วทุกคน แล้ววันอังคารมีสอบอะไรนะอังคารหรือวันพุธ
ทุก
วันพุธมีสอบคณิตศาสตร์
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง อืม
มันสองชั่วโมงแต่ว่าสิบหกคำถาม
สองชั่วโมงสิบหกคำถามมันก็จะเขียนเยอะหน่อยอะครับลูก
ไม่ชอบเขียนเยอะ
อ้าวไม่ชอบเขียนเยอะอะไร มันก็ต้องเอาผล
มันไม่สนุก
อ่ามันก็ต้องบวกลบคูณหารเอาผลลัพธ์เอา ค่าอะไรต่างๆ มันก็จะเขียนมันจะเขียนหลายอยู่ได้แม่ว่านะ
มันยาก Jeg velger matte neste år.
เออ hvis du skal gå videre med allting det bruker matte gutten.
Jeg må velge to.
To i neste år.
Om jeg ikke går fotball, jeg tar film. Man kan gå film. Og man går til skole klokka ni på morgenen, og manดูหนัง
Hva, hva betyr fem?
ไปโรงเรียนเก้าโมงเช้าดูหนัง
เออ เออ
กูเสร็จ
กลับบ้าน
ไม่ไม่กลับบ้านไปโรงเรียนอีก
เหรอ
ดูหนัง
เหรอ
ถ้าแมทธิวไม่ เล่นฟุตบอล แมทธิวก็จะเลือกหนัง
อืม
ถ้าแมทธิวเล่นฟุตบอลแมทธิวก็เลือก คณิตศาสตร์
เลือกคณิตศาสตร์
กับ อังกฤษ
แม่อยากให้เลือกอังกฤษกับคณิตศาสตร์นะมันจำเป็นนะลูกมันต้องใช้อ่ะ
เลือกแล้ว
เลือกแล้ว
เปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้อ๋อ
ตอนนี้จะร้องไห้ทุกคน
จะร้องไห้
เพราะมันยาก
ใช่ <laughs> อืม คักแน่ ว่าไปทั่ว เว่าไปทั่ว
อืมใช่ว้าวไปทัวร์
อืมไม่ใช่ว่าไปทั่วคันสิเว้าอีสานก็คือเว้าไปทั่วบ่แม่นว่าไปทั่ว
ว้าวไป อืม
อืม
ขอโทษเด้อ
<laughs>
พูดผิด
อเล็กวันนี้มาทีหลัง น่าจะทีหลังพ่อ
อืม
พ่อมาก่อนอเล็กมาทีหลังวันนี้น่ะ <laughs> ตามสติ
รู้ไหมทุกคน แม่บอกว่า แมทธิวพูดไทยได้ดีมาก
อืม
อืม แมทธิวถามแม่ว่าแม่เป็นคนไทยใช่ไหม แมทธิวก็ถามแม่ว่า แมทธิวพูดไทยได้ดีไหม
อืม
แม่ก็บอกว่าพูดไทยได้ดีครับ
อืม สำเนียงได้ครับ
อืม อืม
อืม
ขอบคุณเนอะ
อืม
แม่ก็เป็นคนสอน
อืม
ก็ต้องขอบคุณ
ขอบคุณนี่แม่เด้อ <laughs> ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นลูก
อืม
จะเยอะ แต่ถ้าได้เยอะก็ดีครับ
แม่นี่ก็ได้เยอะอยู
อืม่
อันยองทุกคน
อืม ไม่ต้องไปว่าเขา ซ้ำเขาตัว
ว่า เมื่อเมื่อก่อนเขาบอกว่าเขาเก่งกว่าแมทธิว
แมทธิวเอ่ออเล็กอะเขา เอ่อ อ่ะ เขาจะเหมือนแม่ เพราะว่าแม่ภาษาที่สองที่สามแม่ก็ยากใช่ไหมล่ะ แม่ก็พูดยากใช่ไหมล่ะอเล็กเขาก็จะเหมือนแม่นิดนึงอะ
อือหือ
แมทธิวเก่ง เก่งภาษาอังกฤษ เก่งภาษา ภาษาไทยก็พูดได้ตามที่ได้ได้ฟัง
อืม
แต่แมทธิวเป็นคนที่สำเนียงภาษาอังกฤษดีมากทุกคน เพราะเล่นเกมไง เล่นเกมแล้วก็ดู YouTube ไง
ใช่ฉันเล่นเกมดูหนังดูซีรีส์ดู
อืม
YouTube
อืม
ดูทุกอย่าง
เขาจะเก่งสำเนียงเขาได้ ภาษาอังกฤษเขาได้ เพื่อนเพื่อนก็บอกว่าได้เนาะเพื่อนมาจากไอ้นี่เนาะ
อืมใช่
เพื่อนมาจากเอ่ออเมริกาเนาะเขาก็บอกว่า
เขาพอเขาบอกว่าแมทธิวพูดได้
เออ
ได้เก่งมาก
เขาบอกว่าสำเนียงภาษาอังกฤษของแมทธิวดีมาก แล้วก็พูดภาษาเก่งมาก เพื่อนเป็นคนบอกเองอ่ะ เพื่อนเป็นคนอเมริกาอ๋อ
แต่ว่าเขาก็คิดว่าพ่อแม่แมทธิวจากจากอเมริกา
อ๋อเขาคิดว่าพ่อแม่ของแมทธิวมาจากอเมริกา
เพราะว่า เพราะว่าถ้าถ้าเขียนชื่อแมทธิว
อืม
ชื่อก็จากอเมริกาอยู่ดี
ใช่ ชื่อแบบเป็นภาษาอังกฤษไง ชื่ออังกฤษไม่ใช่ชื่อของคนสเวน ไม่ใช่ชื่อของคนนอชไง
ครับ
อืม
เขาก็คิดว่ามีพ่อแม่จากจากนั้นพ่อหรือแม่ไม่ใช่ทั้งสอง
อืม อืม ก็คิดว่าพ่อมาจาก
อืม
อเมริกา
บอกว่าไม่ใช่
<laughs> คือแมทธิวอ่ะ เกิดที่ประเทศนอร์เวย์นะ พูดแล้วพูดอีกนะทุกคน พูดภาษาพูดภาษานอชไม่ได้อ่ะ <laughs> แต่ฟังแม่รู้เรื่องไง เพราะว่าแม่พูดนอชอยู่ไง
อืม
อืม ฟังแม่รู้เรื่อง <laughs> แต่แต่พูดไม่ได้ตัวเองเกิดอยู่นอร์เวย์นะ แต่พูดไม่ได้
ลืมไปแล้ว
อืมลืมไปแล้ว แต่ฟังรู้เรื่องฟังแม่ได้หมด อืม กินตำไทยกับข้าวทุกคน มันไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่เพราะว่าแม่ใส่เนื้อเยอะวันนี้
อืม
อืม แต่ว่าก็ยังอร่อยอยู่ใช่ไหม
เออครับ
อืม กินหมดไหมอะ
Jag hoppas jag.
อืม
เหลืออีกหนึ่งคำ
อีกหนึ่งคำ
ทุกคนอยากดูไหมใครไม่กินเมื่อ
เหรอทุกคนต้องดูด้วยเหรอ
ไม่ต้องดูถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องดู
อืม
ถามถามว่าอยากดูไหม
<laughs> อยากรู้ไหม
อยากดูไหม
อยากดูไหม อยากดูแมทธิวกินคำสุดท้ายไหม
อืม
อืม อืม มันอยู่ในปากอยู่ลูกเอ้ยคักแน่จ้ะทุกคนจ้ะ หมดเลยคัก นี่แหละแมทธิวอเล็กโตด้วยฝีมือแม่จริงๆนะ กับข้าวแม่ทำให้แมทธิวกับอเล็กโตมาเยอะมากเนาะ โตเร็วด้วยเนาะ เร็วมากเนาะ
อืม
อืม นั่นแหละ ฝีมือแม่ล้วนๆเลยเนี่ย คักแน่ จ้าทุกคนได้ฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้าก็นั่นแหละ ตามที่เห็นจ้ะ ก็จะประมาณนี้กินกันสองคนเนาะ หิวเราก็ไม่ต้องรอเนาะ เรากินก่อน เราก็ทำเผื่อใครมาก็ได้จกกินจ้ะเหลือก็ห่อจ้ะทุกคน นั่นล่ะบ่ต้องซีเรียสกับชีวิตจ้ะเหลือก็ห่อบ่เหลือก็ หาหยังเฮ็ดเอาแล้วก็หรือไม่ก็บางเทื่อก็ได้ซื้อกินข้างนอกแน่เนาะ
อืม
นั่นล่ะคนห่อเว้าพื้นคนห่อน่ะนะ เออนั่นล่ะทุกคนฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะบ๊ายบาย